สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านกลับเข้าสู่รายการเจาะหุ้นโดย ย่อยข่าวหุ้นนะคะ วันนี้มาเจอกันน้องหมีคนเดิมเพิ่มเติมคือความคึกคักเหมือนเคยค่ะ
โอ้โห สวัสดีครับ และผมพี่กระทิงครับผม แหม เสียงน้องหมีเนี่ยเปิดมาทีไรโลกสดใสทุกทีเลยนะครับ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะพี่กระทิง วันนี้น้องหมีตื่นเต้นเป็นพิเศษเลยนะ เพราะว่าหุ้นที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยเขาว่ากันว่าจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมปฏิวัติวงการกันเลยทีเดียว
ใช่เลยครับน้องหมี หุ้นตัวนี้ชื่อว่า Enovix หรือตัวย่อในตลาดหุ้นคือ E N V X ครับ เป็นบริษัทเทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่ไม่ได้มาเล่น ๆ แต่มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่อาจจะเปลี่ยนมือถือ หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เราใช้กันอยู่ไปตลอดกาลเลยครับ
โอ้โห ฟังแค่นี้ก็ขนลุกแล้วค่ะ งั้นเราอย่ารอช้าเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากตรงไหนก่อนดีคะ
เอาละครับ จุดที่น่าสนใจที่สุดจุดหนึ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นเลยก็คือ การยกเครื่องทีมผู้บริหารใหม่ทั้งหมดครับน้องหมี เรื่องนี้สำคัญมากๆ
อ่ะทำไมเหรอคะ ทีมเก่าเขาไม่เก่งเหรอคะ
ไม่ใช่ว่าไม่เก่งครับ แต่ทีมผู้บริหารชุดก่อนหน้าเนี่ยเขาเชี่ยวชาญด้านการวิจัยและพัฒนา แต่พอถึงเวลาสู่การผลิตจริงในโรงงานขนาดใหญ่เนี่ย มันเกิดปัญหาขึ้นมาครับ การสื่อสารการขยายกำลังการผลิต มันไม่ราบรื่นอย่างที่คิด เหมือนนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งมากๆ แต่พอให้ไปคุมโรงงานใหญ่ๆ ก็อาจจะไม่ใช่ทางถนัดที่สุด
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนสร้างสูตรอาหารเด็ดได้ แต่พอต้องทำขายแฟรนไชส์ร้อยสาขา มันคนละเรื่องกันเลย แล้วใครเป็นใครบ้างคะ โปรไฟล์จะเด็ดขนาดไหน
คนแรกเลย ประธานและ ซี อี โอ คนใหม่ ดรรัช ทาลูรีครับ คนนี้ประสบการณ์เกือบ สามสิบ ปีในวงการอิเล็กทรอนิกส์พกพา เคยคุมธุรกิจมือถือที่ Micron Technology ที่มีรายได้กว่า เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ แล้วก็เคยปั้นธุรกิจ ไอ โอ ที ที่ Qualcomm จากที่ไม่มีอะไรเลย จนมีรายได้เป็นพันล้านดอลลาร์
เจ็ดพันล้านดอลลาร์ พระเจ้า แสดงว่าเขาสนิทกับลูกค้า โอ อี เอ็ม พวกแบรนด์สมาร์ทโฟนยักษ์ใหญ่หมดเลยสิคะเนี่ย
ใช่เลยครับ เขาเข้าใจดีว่าการผลิตของจำนวนมหาศาลให้ได้คุณภาพเป๊ะๆ มันกดดันแค่ไหน ต่อมาคือ ซี เอฟ โอ ก็ประสบการณ์ สามสิบห้า ปี คุมเงินให้บริษัทเซมิคอนดักเตอร์ใหญ่ๆ คนนี้เก่งเรื่องความโปร่งใสกับนักลงทุน และมีวินัยการเงินสูงมาก
มี ซี อี โอ ซี เอฟ โอ แล้วตำแหน่งอื่นล่ะคะ
ซี โอ โอ ประสบการณ์เกือบ สี่สิบ ปี คุมโรงงาน Western Digital มาก่อน เหมาะกับการขยายโรงงานใหม่ที่มาเลเซียของ Enovix เลย แล้วก็มีประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายธุรกิจ มาจาก Meta เอ ดับเบิลยู เอส Qualcomm เก่งเรื่องการตลาดและวางกลยุทธ์ผลิตภัณฑ์สุดๆ
โห แต่ละคนนี่คือตัวท็อปของวงการทั้งนั้นเลยนะคะ เหมือนรวมทีม Avengers
ถูกต้องครับ การเปลี่ยนทีมครั้งนี้มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมาก ๆ ว่า Enovix กำลังเปลี่ยนตัวเองจากบริษัทวิจัย มาเป็นบริษัทที่พร้อมผลิตของขายทั่วโลก
โอเคค่ะพี่กระทิง ทีมเทพขนาดนี้แล้ว ของที่เขาทำมันต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ แบตเตอรี่ของ Enovix มันเจ๋งกว่าแบตเตอรี่ในมือถือน้องหมีตอนนี้ยังไงคะ
คำถามดีมาก ความเจ๋งของ Enovix ไม่ได้มาจากวัสดุใหม่แค่อย่างเดียว แต่มาจากสถาปัตยกรรม หรือโครงสร้างของแบตเตอรี่ที่ไม่เหมือนใครเลย
สถาปัตยกรรม แบตเตอรี่มีสถาปัตยกรรมด้วยเหรอคะ
มีสิครับ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนทั่วไปเนี่ย เขาจะใช้ขั้วบวกที่ทำจากแกรไฟต์จริง ๆ แล้ว นักวิทยาศาสตร์รู้มานานแล้วว่า ถ้าใช้ซิลิคอนแทนแกรไฟต์เนี่ย มันจะเก็บพลังงานได้มากกว่าถึง สิบ เท่าครับน้องหมี
สิบ เท่า ทำไมเขาไม่ใช้กันล่ะคะ ถ้างั้นมือถือน้องหมีคงใช้ได้เป็นอาทิตย์เลยสิ
ปัญหามันอยู่ที่ว่าพอซิลิคอนมันเก็บพลังงาน หรือชาร์จไฟเนี่ย มันจะบวมหรือขยายตัวใหญ่ขึ้นเกือบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ครับน้องหมี แล้วมันก็จะพังเร็วมาก ชาร์จไม่กี่ทีก็เสื่อมแล้ว นี่คือปัญหาที่ไม่มีใครแก้ได้มานาน
อ๋อ เหมือนกินบุฟเฟ่ต์แล้วท้องจะแตก
ประมาณนั้นเลยครับ แต่ Enovix แก้ปัญหานี้ได้ด้วยสถาปัตยกรรม สาม มิติครับ แทนที่จะใช้วิธีม้วนแผ่นวัสดุเป็นชั้นๆ เหมือนขนมเจลลี่โรลที่แบตเตอรี่ทั่วไปทำกัน Enovix ใช้เลเซอร์ตัดวัสดุเป็นแผ่นเล็กๆ อย่างแม่นยำ แล้วเอามาวางซ้อนกันเป็นชั้นๆ เหมือนขนมชั้นหรือตึกสูงๆ ครับ
ว้าว แล้วมันช่วยเรื่องบวมได้ยังไงคะ
เขาเอาโครงสร้างที่ซ้อนกันเป็นชั้นๆ เนี่ย ไปใส่ในปลอกที่ทำจากสแตนเลส ซึ่งมันทำหน้าที่เหมือนคอเซ็ตรัดเอาไว้ตลอดเวลาครับน้องหมี มันจะออกแรงกดที่พอดีพอดี เพื่อไม่ให้ซิลิคอนมันขยายในตัวจนแตกทำให้แบตเตอรี่ที่ใช้ซิลิคอน ร้อยเปอร์เซ็นต์สามารถชาร์จซ้ำไปซ้ำมาได้หลายร้อยรอบโดยไม่พัง
สุดยอดไอเดีย เหมือนใส่กางเกงยีนรัดไว้ จะได้กินบุฟเฟ่ต์ได้ไม่เยอะเกินไป
ประมาณนั้นเลยครับ ผลลัพธ์ก็คือในขนาดแบตเตอรี่ที่เท่ากัน แบตของ Enovix ให้พลังงานได้เยอะกว่าชาวบ้านถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์หรือถ้าจะเอาพลังงานเท่าเดิม ก็ทำแบตให้เล็กลงได้เยอะเลยครับ เขาบอกว่าแบตเตอรี่รุ่นล่าสุดของเขาเนี่ยมีความหนาแน่นพลังงานสูงที่สุดในโลกที่มีขายเชิงพาณิชย์ตอนนี้เลยนะ เหมือนกับมีเทคโนโลยีล้ำหน้าคู่แข่งไปแล้ว ห้า ปีเลย
ยังมีอีกไหมคะความเจ๋งเนี่ย
ยังมีอีกครับ เรื่องความปลอดภัยครับน้องหลี แบตพลังงานสูงๆเนี่ย สิ่งที่คนกลัวคือมันจะร้อนจนไฟลุกได้ แต่สถาปัตยกรรมแบบซ้อนกันเป็นชั้นๆของ Enovix เนี่ย มันทำให้เขาใส่ฟีเจอร์ที่เรียกว่า Brake Flow เข้าไปได้ครับ
Brake flow เหมือนเหยียบเบรกเหรอคะ
ใช่เลยครับ เพราะแบตเตอรี่มันถูกแบ่งเป็นเซลล์ย่อยๆจำนวนมากที่วางซ้อนกันใช่ไหมครับ ตรงจุดเชื่อมต่อของแต่ละเซลล์ย่อย เขาจะใส่ตัวต้านทานเล็กๆ เข้าไป ในภาวะปกติกระแสไฟมันจะต่ำ ตัวต้านทานนี้ก็ไม่ทำอะไร แต่ถ้าเกิดมีเซลล์ย่อยเซลล์หนึ่งเกิดลัดวงจรขึ้นมาปุ๊บ กระแสไฟจากเซลล์อื่นๆ จะพยายามวิ่งกรูเข้าไปที่จุดนั้น
แล้วก็บูมเหรอคะ
ไม่บูมครับ เพราะตัวต้านทานที่ใส่ดักไว้ มันจะทำหน้าที่เหมือนคอขวด หรือตำรวจจราจร ที่คอยจำกัดปริมาณกระแสไฟไม่ให้พุ่งเข้าไปมากเกินไป มันจะเบรกกระแสไฟมหาศาลนั้นไว้ทำให้มันไม่ร้อนจนถึงจุดที่จะเกิดไฟลุกได้ครับ
โห น้องหมีเริ่มเห็นภาพแล้วค่ะว่าทำไมเขาถึงไม่เหมือนใคร
คือเขาไม่ได้แค่คิดวัสดุใหม่ แต่เขาดีไซน์โครงสร้างและกระบวนการผลิตใหม่ทั้งหมดเลย
ถูกต้องครับ คู่แข่งอย่างซีล่าหรือ Group สี่สิบสี่เนี่ย เขาจะเน้นผลิตผงวัสดุซิลิคอนมหัศจรรย์ แล้วเอาไปขายให้โรงงานแบตเตอรี่เจ้าเดิมๆ เอาไปผสมใช้ แต่ Enovix มาคนละแนวเลย เขาบอกว่าไม่ต้อง เดี๋ยวผมสร้างโรงงานผลิตเซลล์แบตเตอรี่ที่เจ๋งกว่าให้เอง เป็นกลยุทธ์ที่เสี่ยงกว่า แต่ถ้าทำสำเร็จนะน้องหมี เขาจะพลิกโฉมวงการแล้วกินรวบได้เลย
ฟังดูดีขนาดนี้ แล้วเรื่องเงินเงินทองทองที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะพี่กระทิง เขาเริ่มขายของได้เยอะหรือยังคะ
มาถึงช่วงที่ต้องดูตัวเลขจริง ๆ จัง ๆ กันแล้วนะครับ ต้องบอกตามตรงว่าที่ผ่านมาเนี่ยงบการเงินดูแล้วอาจจะใจหายใจคว่ำหน่อยนะน้องหมี
อ้าวทำไมล่ะคะ
เพราะเขาอยู่ในช่วงลงทุนหนักมาก ๆ ครับ เหมือนเราสร้างโรงงานใหญ่โต แต่ยังผลิตของได้ไม่เยอะ รายจ่ายมันก็จะสูงกว่ารายรับเป็นธรรมดา ลองดูตัวเลขนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมีรายได้ประมาณ หกจุดสอง ล้านดอลลาร์ แต่ขาดทุนสุทธิไป ห้าสิบเอ็ดจุดหก ล้านดอลลาร์เลย
โอ้ย ขาดทุนเยอะกว่ารายได้เกือบ สิบ เท่า แล้วปีล่าสุดล่ะคะ ดีขึ้นไหม
ปี สองพันยี่สิบสี่ นี่แหละครับ ที่เริ่มเห็นสัญญาณที่ดีมาก ๆ รายได้กระโดดขึ้นมาพรวดเดียวเป็น ยี่สิบสามจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ โตขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์กว่า ๆ เลย และที่สำคัญที่สุดคือ ขาดทุนขั้นต้นมันลดลงฮวบเลย จากที่เคยขาดทุนขั้นต้น ห้าสิบห้า ล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสาม เหลือแค่ สอง ล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสี่
ถึงจะยังขาดทุนรวมอยู่ แต่สัญญาณชีพจรเริ่มดีขึ้นมากๆแล้วนะ เหมือนคนป่วยที่เริ่มลุกขึ้นนั่งได้เองแล้วอะ
ถูกต้องเลยครับน้องหมี ภาพรวมคือการลงทุนหนักหน่วงเพื่ออนาคต แต่รายได้ก็เริ่มโตแบบก้าวกระโดดแล้ว และต้นทุนก็เริ่มคุมได้แล้วครับ
แล้วล่าสุดล่ะคะพี่กระทิง มีข่าวดีอะไรให้ใจชื้นอีกไหมคะ
มีสิครับน้องหมี และนี่คือข่าวที่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของบริษัทเลยก็ว่าได้ ช่วงไม่นานมานี้ ช่วงต้นเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า เขาประกาศงบเบื้องต้นของไตรมาส สอง ออกมา
แล้วเราผลเป็นยังไงคะ
ผลออกมาดีกว่าที่คาดไว้เยอะมากครับ รายได้อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ล้านดอลลาร์ สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ สี่จุดห้า ถึง หกจุดห้า ล้านดอลลาร์ และที่สำคัญที่สุด บริษัทกลับมามีกำไรขั้นต้น เป็นบวกได้ถึง ศูนย์จุดแปด ล้านดอลลาร์
กรี๊ดกำไรขั้นต้นเป็นบวกแล้ว
ใช่แล้วครับน้องหมี นี่เป็นไตรมาสที่ สาม ติดต่อกันแล้วที่เขาทำกำไรขั้นต้นเป็นบวกได้ ที่เราเห็นทั้งปี สองพันยี่สิบสี่ ขาดทุน แต่จริง ๆ แล้วถ้าเฉพาะ คิว สี่ สองพันยี่สิบสี่ กำไรขั้นต้นก็เริ่มเป็นบวกแล้ว และเป็นไตรมาสที่ ห้า ติดต่อกันแล้ว ที่รายได้ดีกว่าที่คาดการไว้ด้วย นี่คือหลักฐานที่จับต้องได้ชิ้นแรกเลยว่า โมเดลเศรษฐศาสตร์ต่อหน่วยของบริษัทมันเป็นไปได้จริง
ว้าว ช่วยอธิบายอีกทีได้ไหมคะว่าทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้
ได้เลยครับ ตลอดหลายปีมาผ่านมาคำถามที่ทุกคนสงสัยเกี่ยวกับ Enovix ก็คือ ไอกระบวนการผลิตแบบใหม่ที่ซับซ้อนสุดๆของคุณเนี่ย มันจะสามารถผลิตแบตเตอรี่ออกมาในราคาที่ต่ำกว่าราคาขายได้จริง ๆ เหรอ
การที่บริษัทขาดทุนขั้นต้นมาตลอด มันทำให้คำถามนี้ยังไม่มีคำตอบ แต่การที่เขาทำกำไรขั้นต้นเป็นบวกได้ติดต่อกัน สาม ไตรมาสซ้อน มันคือการพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าทำได้
อ๋อ เหมือนกับว่าตอนนี้เรื่องราวของหุ้นตัวนี้มันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ
ถูกต้องครับ คำถามมันเปลี่ยนจาก พวกเขาสามารถผลิตแบตเตอรี่ให้มีกำไรต่อชิ้นได้หรือไม่ ไปเป็น พวกเขาจะขยายการผลิตได้เร็วพอ ที่จะทำกำไรให้มากพอ มาจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆของบริษัท และกลายเป็นกำไรสุทธิได้เมื่อไหร่ นี่คือการลดความเสี่ยงในมุมพื้นฐานของธุรกิจไปได้มหาศาลเลยนะครับ ถึงแม้หนทางสู่กำไรสุทธิจะยังอีกไกล แต่การพิสูจน์แล้วว่าโมเดลการผลิตมันทำกำไรได้จริงเนี่ย มันทำให้เราเชื่อมั่นในการเติบโตในอนาคตได้มากขึ้นเยอะเลยครับ
ฟังแล้วใจฟูเลยค่ะพี่กระทิง เหมือนเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้ว
โอเคค่ะ ในเมื่อเทคโนโลยีก็เจ๋ง ทีมก็เทพ แล้วตอนนี้ก็พิสูจน์แล้วว่าผลิตแบบทำกำไรได้จริง คำถามต่อไปก็คือ ตลาดที่เขาจะเข้าไปเล่นเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนกันคะ
โอ้คำถามนี้ดีมากครับ เตรียมตัวทึ่งได้เลยนะ ตลาดสำหรับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขั้นสูงเนี่ยมันใหญ่มโหฬารและกำลังโตเร็วมากๆครับ
ขนาดไหนคะ บอกตัวเลขมาเลยค่ะ อยากรู้
รายงานจากหลายสำนักวิจัยคาดการณ์กันนะครับ ว่าตลาดนี้จะเติบโตจากประมาณ ห้าสิบห้า พันล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสาม ไปเป็นประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง พันล้านดอลลาร์ภายในปี สองพันสามสิบ บางเจ้าให้ตัวเลขใหญ่กว่านั้นอีก บอกว่าอาจจะไปถึง สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด พันล้านดอลลาร์ภายในปี สองพันสามสิบสี่ เลยทีเดียว
โอ้โห อะไรทำให้มันโตเร็วขนาดนั้นคะ
หลักๆ มาจากรถยนต์ไฟฟ้า อี วี ใหญ่ที่สุดเลย แต่ตลาดเป้าหมายแรกที่ Enovix เล็งไว้เนี่ยน่าสนใจกว่านั้นอีกครับ นั่นคือสมาร์ทโฟน ซึ่งนักวิเคราะห์มองว่ากลุ่มนี้จะมีอัตราการเติบโตสูงที่สุดครับ
อะทำไมล่ะคะ
เพราะตอนนี้มันกำลังจะมีคลื่นยักษ์ของแอปพลิเคชันที่ใช้ เอ ไอ บนสมาร์ทโฟนครับ มันจะกินแบตแบบมหาศาลเลยครับ แบตเตอรี่เทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยเอาไม่อยู่แน่นอนครับน้องหมี
จริงด้วย แค่เล่นเกมกราฟิกสวยๆ แบตก็ไหลเป็นน้ำแล้ว นี่ยังมี เอ ไอ อีก แสดงว่า Enovix มาได้จังหวะพอดีเป๊ะเลยสิคะ
ใช่เลยครับ เขาใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่ามือถือก่อน หรือ Mobile First เพราะเชื่อว่าตลาดสมาร์ทโฟนเนี่ยเป็นเหมือนผู้นำเทรนด์ ถ้าเจาะตลาดนี้ได้ มันก็จะง่ายที่จะต่อยอดไปตลาดอื่น เช่น พวกอุปกรณ์สวมใส่ wearable อย่าง Smart Watch อุปกรณ์ ไอ โอ ที คอมพิวเตอร์แล็ปท็อป และในที่สุดก็คือตลาดใหญ่อย่างรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งจริงๆ เขาก็มีข้อตกลงการพัฒนากับผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำไว้ด้วยนะ เป็นการมองเกมระยะยาวครับ
สุดยอด คือเริ่มจากจุดที่เจ็บปวดที่สุดของผู้บริโภคในตอนนี้ แล้วค่อยๆ ขยายอาณาจักรออกไปสินะคะ ฉลาดล้ำเลย
พี่กระทิงคะ เล่ามาขนาดนี้น้องหมีก็อยากรู้แล้วสิคะว่า ในสนามรบแบตเตอรี่แห่งอนาคตเนี่ย Enovix เขาต้องสู้กับใครบ้างคะ เขาเป็นเจ้าเดียวที่ทำเทคโนโลยีแบบนี้หรือเปล่า
เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยครับ ในสมรภูมินี้ Enovix เจอกับคู่แข่ง สอง กลุ่มใหญ่ ๆ ที่แตกต่างกันเลยครับน้องหมี
กลุ่มไหนบ้างคะ
กลุ่มแรกคือผู้เล่นรายใหญ่ดั้งเดิมครับ พวกนี้คือยักษ์ใหญ่ที่ครองตลาดอยู่แล้ว เช่น ซี เอ ที แอล แอล จี Samsung S D I Panasonic พวกนี้เขาใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบม้วนเจลลี่ที่ใช้แกรไฟต์เป็นหลัก จุดแข็งของเขาคืออะไรครับ คือขนาดธุรกิจที่ใหญ่โตมโหฬาร มีโรงงาน มี supply chain มีความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าอยู่แล้ว
แล้วจุดอ่อนล่ะคะ
จุดอ่อนของเขาก็คือความใหญ่ของเขานั่นแหละครับ <laughs> เขาลงทุนไปเป็นหมื่นๆล้านกับโรงงานที่ผลิตแบตเตอรี่แบบเก่า การจะเปลี่ยนมาใช้เทคโนโลยีใหม่หมดจดแบบ Enovix มันยากมากครับ เหมือนเรือยักษ์ที่กลับลำได้ช้าครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วคู่แข่งกลุ่มที่สองล่ะคะ
กลุ่มนี้แหละครับ คือคู่แข่งด้านเทคโนโลยีซิลิคอนโดยตรง แต่ความแตกต่างที่สำคัญสุดๆ มันอยู่ที่โมเดลธุรกิจครับน้องหมี
โมเดลธุรกิจยังไงคะ
ในกลุ่มนี้จะมีบริษัทอย่าง Amprius ซึ่งทำเหมือน Enovix เลย คือผลิตเซลล์แบตเตอรี่สำเร็จรูปออกมาขายโดยตรง อันนี้คือคู่แข่งโดยตรงเลยครับ แต่ก็จะมีอีก สอง เจ้าที่ดังมาก ๆ คือ Sila Nanotechnologies กับ Group สี่ Technologies สองเจ้านี้เขาไม่ได้ผลิตแบตเตอรี่ทั้งก้อนครับ
อ้าว แล้วเขาผลิตอะไรคะ
เขาผลิตและขายแค่วัตถุดิบครับ ผลิตภัณฑ์ของเขาคือผงซิลิคอนคอมโพสิตที่ออกแบบมาให้เป็นส่วนประกอบที่เอาไปใส่แทนที่แกรไฟต์ในสายการผลิตแบตเตอรี่แบบเก่าได้เลย
อ๋อ น้องหมีเห็นภาพแล้วค่ะ เหมือนกับว่า Enovix กำลังพยายามสร้างรถยนต์คันใหม่ที่ดีกว่าเดิมทั้งคัน แต่ Sila กับ Group สี่ กำลังสร้างน้ำมันเชื้อเพลิงชนิดใหม่ที่ดีกว่าเดิม แล้วเอาไปขายให้โรงงานรถยนต์เจ้าเดิมๆ เอาไปเติม
ปรบมือ เปรียบเทียบได้ยอดเยี่ยมมากครับน้องหมี ยุทธศาสตร์ของ Sila และ Group สี่ มันเสี่ยงน้อยกว่า ใช้เงินทุนน้อยกว่า คือการเป็นผู้ขายวัตถุดิบคุณภาพสูง ให้กับระบบนิเวศที่มีอยู่แล้ว เขาไปเป็น partner กับยักษ์ใหญ่อย่าง Panasonic ส่วน Enovix เลือกเส้นทางที่เสี่ยงกว่า คือสร้างโรงงานของตัวเองเพื่อแข่งขันโดยตรงกับยักษ์ใหญ่เหล่านั้น
แล้วทำไม Enovix ถึงเลือกทางที่ยากกว่าล่ะคะ
เพราะถ้าทำสำเร็จรางวัลมันใหญ่กว่ากันเยอะครับ Enovix จะได้มูลค่าทั้งหมดของแบตเตอรี่ทั้งก้อน ไม่ใช่แค่กำไรจากส่วนประกอบเดียว และที่สำคัญคือ เขาสามารถควบคุมเทคโนโลยีทั้งหมดได้เอง ทั้งสถาปัตย์ความปลอดภัยทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดจริง ๆ มันคือยุทธศาสตร์คลาสสิกของผู้ที่จะมาพลิกโฉมอุตสาหกรรมครับ ความเสี่ยงสูง แต่ผลตอบแทนก็สูงแบบทวีคูณเช่นกัน
ว้าว ฟังดูเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่จริง ๆ ค่ะพี่กระทิง แล้วแบบนี้ Enovix เขามีคูเมือง หรือปราการอะไรไว้ป้องกันตัวเองจากคู่แข่งบ้างคะ ในระยะยาวจะสู้กับคนอื่นได้ยังไง
ดีมากเลยครับที่ถามถึงเรื่องนี้ Enovix เนี่ยเขามีคูเมืองที่แข็งแกร่งมาก ๆ อยู่หลายชั้นเลย
ชั้นแรกคืออะไรคะ
ชั้นที่แข็งแกร่งที่สุดเลยก็คือ process power ครับ มันมาจากกระบวนการผลิตของเขาที่ลอกเลียนแบบได้ยากมาก ๆ ไอ้เทคนิคการใช้เลเซอร์ตัดแล้วเอามาเรียงซ้อนกันอย่างแม่นยำเนี่ย มันแตกต่างจากวิธีม้วนๆแบบเดิมอย่างสิ้นเชิง เขาใช้เวลาวิจัยและพัฒนากระบวนการนี้มากว่า สิบ ปีเลยนะ
แล้วเขาจะมั่นใจได้ไงว่าไม่มีใครแอบลอกเลียนแบบ
นั่นนำมาสู่คูเมืองชั้นที่ สอง ที่มาเสริมกันครับ คือ Corner Resource ซึ่งในที่นี้ก็คือสิทธิบัตรจำนวนมหาศาล Enovix ถือสิทธิบัตรอยู่กว่า
ร้อยเก้าสิบ ฉบับ ที่ครอบคลุมทุกอย่างตั้งแต่สถาปัตยกรรม ยันกระบวนการผลิต เหมือนมีกรอบป้องกันทางกฎหมายทำให้คู่แข่งจะมาทำตามเป๊ะๆไม่ได้เลย
มีสองชั้นแล้วยังมีอีกไหมคะ
มีอีกชั้นที่สำคัญมาก ๆ ครับ คือ counter positioning เรื่องนี้สนุกมากครับน้องหมี มันคือสถานการณ์ที่ว่า ต่อให้ยักษ์ใหญ่เจ้าตลาดอยากจะลอกเลียนแบบ Enovix ก็ทำไม่ได้
เอ้า ทำไมล่ะคะ เขาก็มีทั้งเงินทั้งคนไม่ใช่เหรอ
เพราะถ้าเขาทำเขาจะเจ๊งกับธุรกิจเดิมของตัวเองครับ ลองคิดดูนะ บริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง ซี เอ ที แอล หรือ Samsung เขาลงทุนไปไม่รู้กี่หมื่นล้าน สร้างโรงงานมหึมาเพื่อผลิตแบตเตอรี่แบบม้วนเจลลี่ ถ้าอยู่ๆเขาจะหันมาทำแบบเรียงซ้อนของ Enovix มันเท่ากับว่าเขาจะต้องยอมรับกับโลกว่าเทคโนโลยีเก่าของผมมันด้อยกว่า แล้วก็ต้องโยนเงินลงทุนมหาศาลนั้นทิ้งไป และมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่กับเทคโนโลยีที่ตัวเองก็ไม่เชี่ยวชาญ
อ๋อ เข้าใจแล้ว เรียกว่า กลืนไม่เข้าคายไม่ออก จะทิ้งของเก่าก็เสียดาย จะทำของใหม่ก็เสี่ยง
ถูกต้อง มันเลยเป็นโอกาสให้ Enovix สามารถเติบโตและยึดส่วนแบ่งตลาดไปก่อนที่พวกยักษ์ใหญ่จะตัดสินใจขยับตัวได้ทันนั่นเองครับ นอกจากนี้ยังมีคูเมืองในอนาคตที่กำลังสร้างอยู่อย่าง switching cost คือเมื่อไหร่ที่ลูกค้าอย่าง Apple หรือ Samsung ออกแบบมือถือรุ่นใหม่ให้บางเฉียบ หรือมีฟีเจอร์ เอ ไอ สุดล้ำโดยใช้แบตเตอรี่ของ Enovix แล้วเนี่ย การจะเปลี่ยนกลับไปใช้แบตเตอรี่แบบเก่า ที่ทั้งหนาและให้ไฟน้อยกว่า มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะต้องออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ทั้งหมด ลูกค้าก็จะถูกล็อกให้ต้องใช้ของ Enovix ต่อไปครับ ส่วน Scale Economies ตอนนี้อาจจะยังไม่มี แต่ถ้ามีคำสั่งซื้อมาก ผลิตมาก ต้นทุนต่อหน่วยก็ถูกลง พลังจะแข็งแกร่งถ้าถึงวันนั้น ส่วน Branding และ Network Effect พลังนี้คงไม่มี
สุดยอดเลยค่ะพี่กระทิง คือไม่ใช่แค่มีดีที่เทคโนโลยี แต่โมเดลธุรกิจยังฉลาดมาก ๆ อีกด้วย
นักวิเคราะห์หลักทรัพย์เขามีความเห็นกับหุ้น Enovix ยังไงบ้างคะ เขาตื่นเต้นเหมือนเราสองคนหรือเปล่า
<laughs> เรียกว่าตื่นเต้นกันทั่วหน้าเลยครับ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ที่มีต่อ Enovix เนี่ยเป็นเป็นในทิศทางบวกอย่างมาก คำแนะนำส่วนใหญ่จะอยู่ที่ซื้อ หรือซื้ออย่างยิ่งกันเลยทีเดียว
โอ้โห แล้วเขาให้ราคาเป้าหมายไว้ที่เท่าไหร่คะ
ราคาเป้าหมายที่นักวิเคราะห์ให้เนี่ยมันมีช่วงที่กว้างมาก ๆ เลย แถวแถว สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบหก ดอลลาร์ แต่ถ้าไปดูแบบสุด ๆ เลยนะ มีตั้งแต่ให้ต่ำสุดแค่ เจ็ด ดอลลาร์ ไปจนถึงสูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้า ดอลลาร์เลย
หาเจ็ดถึงร้อยห้าดอลลาร์ ทำไมมันต่างกันขนาดนั้นล่ะคะ
ที่ช่วงราคามันกว้าง สะท้อนให้เห็นถึงธรรมชาติหุ้นตัวนี้ได้ดีที่สุดเลยครับ คือเป็นหุ้นที่มีศักยภาพในการเติบโตสูงมาก แต่ในขณะเดียวกันก็มีความเสี่ยงในการดำเนินงานที่สำคัญมากๆ เช่นกัน นักวิเคราะห์แต่ละเจ้าเลยให้น้ำหนักกับโอกาสและความเสี่ยงไม่เท่ากัน ราคาเป้าหมายเลยต่างกันสุดขั้วแบบนี้แหละครับ
แล้วหลังจากมีข่าวดีเรื่องผลประกอบการไตรมาสสองล่าสุดล่ะคะ มีใครปรับเป้าบ้างไหมคะ
แน่นอนครับ ประกาศงบแข็งแกร่งเกินคาดออกมา นักวิเคราะห์หลายเจ้าก็รีบออกมาปรับราคาเป้าหมายขึ้นกันเป็นแถว อย่างเช่น Craig-Hallum ก็ปรับเป้าจาก สิบสอง เป็น สิบห้า ดอลลาร์ พร้อมกับยังแนะนำซื้อเหมือนเดิม หรืออย่าง ที ดี Cowen ที่เคยระมัดระวังหน่อย ให้แค่ถือก็ปรับเป้าขึ้นเท่าตัว จาก เจ็ด เป็น สิบห้า ดอลลาร์เลยทีเดียว แต่เนื่องจากระยะสั้นช่วงที่ผ่านมาปรับขึ้นมาอย่างรวดเร็ว อาจทำให้การปรับเปลี่ยนเป้าหมายหรือคำแนะนำจากหลาย ๆ สำนัก อาจยังไม่ได้ปรับปรุง
แสดงว่าข่าวดีล่าสุดนี่สร้างความเชื่อมั่นให้นักวิเคราะห์ได้เยอะเลยสิคะ
ใช่เลยครับ ถึงแม้ว่าจะมีบางเจ้าที่ยังมองว่าความเสี่ยงเรื่องการขยายกำลังการผลิตยังคงอยู่ แต่ส่วนใหญ่เชื่อว่าด้วยความเป็นผู้นำทางเทคโนโลยี ทีมบริหารชุดใหม่ที่สุดยอดและความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยทำให้ Enovix อยู่ในตำแหน่งที่ดีมาก ๆ ที่จะคว้าโอกาสทางการตลาด โดยเฉพาะในตลาดสมาร์ทโฟนที่กำลังจะมี เอ ไอ เข้ามานี่แหละครับ และการที่บริษัทประกาศซื้อหุ้นคืนล่าสุด ก็ยิ่งเป็นสัญญาณแสดงความเชื่อมั่นของผู้บริหารเข้าไปอีกครับ
ฟังแล้วก็สมเหตุสมผลนะคะ หุ้นที่เปลี่ยนโลกได้ ถ้าทำสำเร็จก็ต้องไปไกล แต่ถ้าสะดุดก็เจ็บหนัก
พี่กระทิงคะ เราพูดถึงแต่ด้านดีๆ โอกาสเติบโตมหาศาลมาเยอะแล้ว น้องหมีชักจะเคลิ้ม <laughs> แต่การลงทุนมันต้องมีสองด้านเสมอใช่ไหมคะ มาถึงช่วงที่น่ากลัวนิดนึง ความเสี่ยงของ Enovix มีอะไรบ้างคะ ที่เราต้องจับตาดูเป็นพิเศษ
มาถึงช่วงสำคัญแล้วครับน้องหมี และต้องบอกตรงๆว่าความเสี่ยงของ Enovix นั้นมีอยู่จริงและเป็นสาระสำคัญมากๆเลยครับ
ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดคืออะไรคะ
ความเสี่ยงด้านการผลิตและการขยายธุรกิจครับ อันนี้คือความเสี่ยงเบอร์หนึ่งใหญ่ที่สุดเพียงหนึ่งเดียวเลย ทุกอย่างที่เราคุยกันมาทั้งเทคโนโลยีที่ล้ำเลิศ ตลาดที่ใหญ่โต มันจะไม่มีความหมายเลยถ้าหาก Enovix ไม่สามารถขยายกำลังการผลิตที่โรงงาน Fab ทูแห่งใหม่ได้สำเร็จตามแผน
หมายถึงถ้าเขาผลิตของออกมาได้ไม่เยอะพอหรือผลิตแล้วของเสียเยอะ หรือต้นทุนสูงเกินไป
ถูกต้องครับ ถ้าเขาทำไม่ได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ มันจะกระทบกับสมมติฐานการลงทุนทั้งหมดอย่างรุนแรงเลยครับ นี่คือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุด ที่ทีมผู้บริหารชุดใหม่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ครับ
น่ากลัวจัง แล้วมีความเสี่ยงอื่นอีกไหมคะ
มีครับความเสี่ยงด้านการค้าและลูกค้า วงจรที่ลูกค้าอย่างแบรนด์สมาร์ทโฟน จะทดสอบคุณภาพแบตเตอรี่ จนยอมอนุมัติให้ใช้ในผลิตภัณฑ์ของตัวเองได้เนี่ย มันยาวนานและไม่แน่นอนมากๆครับ ถ้าพลาดไปอาจจะต้องรอไปเป็นปีเลยนะกว่าจะได้เข้าอีกทีหนึ่ง
แล้วเรื่องการแข่งขันล่ะคะ
นั่นก็คือความเสี่ยงด้านการแข่งขันและเทคโนโลยีครับ เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าผู้ผู้เล่นรายใหญ่ จะไม่ทุ่มเงินวิจัยและพัฒนาจนไล่ตามเทคโนโลยีของ Enovix ได้เร็วกว่าที่เราคิด หรืออาจจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างแบตเตอรี่แบบ solid state เกิดขึ้นมาแซงหน้าไปเลยก็ได้ครับ
แล้วเรื่องเงินล่ะคะ เห็นว่ายังขาดทุนอยู่เลย
ใช่ครับ นั่นคือความเสี่ยงทางการเงิน
บริษัทยังคงเผาเงินสดอยู่ในอัตราที่สูงอยู่ครับ ถึงแม้ตอนนี้จะมีเงินสดในมืออยู่ประมาณ สองร้อยสาม ล้านดอลลาร์ ซึ่งน่าจะเพียงพอสำหรับระยะสั้น จากงบไตรมาสล่าสุดมีรันเวย์อยู่ที่ ยี่สิบเก้า เดือน แต่ถ้าการขยายโรงงาน Fab ทู เกิดล่าช้าออกไปมากๆ ก็อาจจะมีความจำเป็นต้องระดมทุนเพิ่ม ซึ่งอาจจะทำให้หุ้นของนักลงทุนเดิมมีมูลค่าลดลงได้ครับ
โห ความเสี่ยงแต่ละอย่างนี่หนัก ๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ
ถูกต้องครับ นี่คือธรรมชาติของหุ้นเทคโนโลยีเริ่มต้น High Risk High Reward ของจริงเลยครับ
โอเคค่ะพี่กระทิง หลังจากฟังความเสี่ยงแล้วใจแป้วไปนิดหน่อย <laughs> เพื่อความสมดุลเรามาคุยกันถึงฝั่งของข่าวดี หรือปัจจัยบวกที่จะเข้ามากระตุ้นราคาหุ้นกันบ้างดีกว่าค่ะ มีอะไรที่เราต้องคอยจับตาดูบ้างคะ
ได้เลยครับน้องหมี มาดูฝั่งของ Catalyst หรือตัวกระตุ้นการลงทุนกันบ้างครับ เราจะแบ่งเป็นระยะสั้นกับระยะยาวนะ
เริ่มที่ระยะสั้น หกถึงสิบสอง เดือนข้างหน้านี้ก่อนเลยค่ะ
ในระยะสั้นนะครับ สิ่งที่ต้องจับตาดูแบบห้ามกระพริบตาเลยก็คือ หนึ่ง. ความสำเร็จในการเริ่มเดินเครื่องสายการผลิตอัตโนมัติ Gen สอง ที่โรงงาน Fab ทู ครับ อันนี้สำคัญที่สุด ถ้ามีข่าวออกมาว่า สายการผลิตเริ่มทำงานแล้วผลิตได้ตามเป้า นี่คือข่าวดีสุดๆเลย สอง. การประกาศ Design Win อย่างเป็นทางการกับ โอ อี เอ็ม สมาร์ทโฟนชั้นนำครับ Design Win ก็คือการที่แบรนด์มือถือ ประกาศว่าจะใช้แบตเตอรี่ของ Enovix ในมือถือรุ่นที่จะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า หรือ สองพันยี่สิบหก ถ้ามีข่าวนี้ออกมานะ ตลาดจะคลั่งเลย และ สาม. ผลประกอบการรายไตรมาสที่ทำได้ตามเป้า หรือสูงกว่าเป้าอย่างต่อเนื่อง อันนี้เป็นการพิสูจน์ว่าบริษัทกำลังเดินมาถูกทางจริง ๆ ครับ
แค่ระยะสั้นก็น่าตื่นเต้นแล้วค่ะ แล้วระยะยาว หนึ่งถึงสาม ปีข้างหน้าล่ะคะ
ในระยะยาวนะครับ เป้าหมายจะใหญ่ขึ้นไปอีกครับ หนึ่ง. การแสดงให้เห็นเส้นทางที่ชัดเจน ไปสู่ความสามารถในการทำกำไรในระดับการดำเนินงาน ไม่ใช่แค่กำไรขั้นต้นนะ แต่ต้องเริ่มเห็นแววว่าจะทำกำไรจากการดำเนินงานให้ได้ สอง. การขยายธุรกิจเข้าไปในตลาดแล็ปท็อปหรืออุปกรณ์ เอ อาร์ วี อาร์ ที่ต้องการแบตเตอรี่พลังงานสูง และ สาม. ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ใหญ่มากคือ การบรรลุข้อตกลงการพัฒนาหรือการผลิตที่สำคัญในกลุ่มรถไฟฟ้า อี วี ครับ ถ้าทำได้เนี่ยตลาดใหญ่กว่าเดิมหลายเท่าตัวเลย
เข้าใจแล้วค่ะ คือระยะสั้นต้องพิสูจน์เรื่องการผลิตและการได้ลูกค้ารายใหญ่ให้ได้ก่อน ส่วนระยะยาวคือการต่อยอดความสำเร็จนั้น ไปสู่การทำกำไรที่แท้จริง และขยายไปตลาดอื่นๆสินะคะ
เอาละค่ะพี่กระทิง เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ วันนี้เจาะหุ้น Enovix กันไปแบบทุกซอกทุกมุมจริง ๆ ตั้งแต่ทีมผู้บริหารเทคโนโลยี งบการเงิน ตลาด คู่แข่ง คูเมือง ความเสี่ยง ยันปัจจัยกระตุ้น ขอสรุปสุดท้ายค่ะพี่กระทิง
ถ้าจะให้สรุปสั้นๆนะครับ
Enovix คือ
การลงทุนเชิงเก็งกำไรที่มีศักยภาพสูงมากในเทคโนโลยีที่อาจจะพลิกโฉมอุตสาหกรรมครับ แต่คำว่าเก็งกำไรนี่สำคัญมากนะ เพราะความสำเร็จทั้งหมดของบริษัทมันขึ้นอยู่กับการดำเนินงาน ที่ต้องสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ ในการขยายการผลิตที่ซับซ้อนสุดๆ ให้สำเร็จให้ได้
เหมาะกับนักลงทุนแบบไหนคะ
เหมาะสำหรับนักลงทุนที่ยอมรับความเสี่ยงได้สูงมาก ๆ และมีมุมมองการลงทุนในระยะยาวเท่านั้นครับ ถ้าคุณเป็นคนใจร้อน หรือรับความผันผวนหนัก ๆ ไม่ได้ หุ้นตัวนี้อาจจะไม่ใช่คำตอบ แต่ถ้าคุณยอมรับความเสี่ยงนั้นได้ และเชื่อมั่นในเทคโนโลยีและทีมผู้บริหารชุดใหม่ การเข้าลงทุนในวันนี้อาจจะให้ผลตอบแทนที่สูงมาก ๆ ในอนาคต หากบริษัทสามารถเปลี่ยนตัวเองจากผู้นำทางเทคโนโลยีไปสู่ผู้นำการผลิตในระดับโลกได้สำเร็จ โดยนักวิเคราะห์เนี่ยให้เป้าหมาย สิบสอง เดือนไว้ที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก ดอลลาร์
น้องหมีว่าการที่เขาได้ทีมผู้บริหารชุดใหม่ ที่เก๋าเกมเรื่องการผลิตมาจากวงการเซมิคอนดักเตอร์เนี่ย เป็นเหมือนการลดความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดลงไปได้เยอะเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับน้องหมี นั่นคือจิ๊กซอว์ชิ้นที่สำคัญที่สุดที่เข้ามาเติมเต็ม และผลประกอบการล่าสุดที่เริ่มแสดงให้เห็นกำไรขั้นต้นเป็นบวกแล้ว ก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าบริษัทกำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องครับ
ขอบคุณพี่กระทิงมากเลยนะคะ ที่มาย่อยเรื่องยากๆให้เข้าใจง่ายเหมือนเคยค่ะ
ยินดีเสมอครับ
สำหรับวันนี้น้องหมีกับพี่กระทิงต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
การลงทุนในหลักทรัพย์ ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน เนื้อหาในรายการเป็นเพียงการให้ข้อมูลเพื่อการศึกษา ไม่ใช่การให้คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใด